สวัสดีครับผม สำลีพายสำลีช้างน้อยเมืองไทยครับผม นะครับ หลังจากที่ขึ้นเล่นน้ำนะครับ ก็ นะครับแต่สังเกตไกลๆนู้นจะมี10 ล้อวิ่งมาคันนะครับ ผ่านป้าย ผ่านต้นนั้นไปนะครับ จะมีมาคันนึง10 ล้อ กล้องสูงสุดแล้วครับผม10 ล้อ ไวยพจน์ครับ คุณชายเราเล่นดินครับ ให้ดูอีกที นะครับ ไอ้หนูดูที่ใครมา หาหนูดูดิ นะครับวันนั้นที่เจอกันสามเชือกไวยพจน์จารึก ชัยพลนะครับที่ยืนซุ้มเห็ดเล็ก นะครับวันนี้เราทำซุ้มเห็ดใหญ่แล้วนะครับ ไวยพจน์ลงมาเหยียบก็ เป็นสิริมงคลกับเรานะครับ มองสวัสดีครับดิลูกสวัสดีครับดิ สวัสดีครับไวยพจน์เร็ว สวัสดีครับเร็ว ใช่ กลัวกลัวกลัวสวัสดีครับดิ ถอยไหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับลูกพี่ ธรรมดาพี่เราก็ต้องศึกษาเส้นทาง ลงอาบน้ำก่อนเปล่า ให้แต่ไม่อาบเดี๋ยวไปล่ามตรงนู้น เอา ดูจิตใจอะ ถ้าไม่ลงเล่นน้ำหน่อยอะ ร้อนดิร้อนมากครับวันนี้ ไปดูก่อนหรือว่าเอาไปเลย
ไปทางวัด
แต่เนี่ยเหมาะ
ทางวัดไม่มีเลย
ไม่ค่อยเหมาะเนี่ยเหมาะแล้วอีกอย่าง มีบ้านพักด้วยที่พักด้วย
เราขึ้นรถไปคู่นี่ไง
แต่ก็ไม่ไกลอะ ไม่ขึ้นรถคู่ก็เดินนะสิ
บ้านงานอยู่ตรงไหน
ออกจากเนี่ยไปลงเนี่ยนี่อีนี่เดินไปหน่อยก็ไปถึงหน้าโรงเรียนแล้วหน้าวัดแล้ว แล้วบ้านเขาก็ติด
วัดเลยนะ
เราก็ไปรับเขาเหมือนปกติใช่ปะล่ะ